ถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าพี่โอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เฮียเสือสล็อต วันนี้เอาทุนมาเหมือนเดิมนะทุกคนปิดเสียงก่อนหนวกหู โอเคมา เหมือนเดิมนะ ไม้ละยี่สิบเหมือนเดิมทุกคน ไป เกมรู้สึกว่ามันจะหน่วงๆไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ อุ้ยสวยดิเจมา สองบาทยังไงต่ออุ้ยไวเข้ามา ถุงเงินคิวก็ได้อุ้ยสวย เอ้ยไวลงมาต่อเยี่ยมนะครับเยี่ยมครับ โอ้โหไม่มีต่อว่ะ อุ้ยเคมาสวยโอ้โหถ้าเข้าแบบนี้ในฟรีฟรีนะ scatter นะถ้าเข้าแบบนี้นะ รวยอ่ะบอกเลย โอ้โหมาทีละสองสามตัว scatter อุ้ยผักกาดมาสวย โอ้โหไม่ต่อ ไป โอเค สวยเจ็ดบาทสวยมาก โอ้โหแหลกเกินเกม เกินไป วันนี้ขอสักสามสี่พันก็พอละ สามสี่ห้าพันก็พอแล้วนะ ขอแค่แตกอ่ะคนวันนี้ ไม่เอาอะไรมาก มีกลุ่มอยู่นะทุกคนลองเข้าไปได้นะพูดคุยกันได้นะ ว่าเกมไหนแตก เนาะทุกคนเนาะ เอออาจจะ อาจจะมีการจัดกิจกรรมเนาะ แจกเครดิตฟรีอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน แจกบัตรทูอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอเอาไปคิดก่อนนะทุกคนเนาะ ให้ผู้ติดตามมัน ให้ดึงคนเข้ากลุ่มเยอะๆก่อนทุกคน มาเล่นมาไว้เล่นกันนะ กิจกรรม โอ้โหเกมแหลกเกิน อุ้ยสวยตอนนี้โอ้โหตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบแล้วทุกคน โอ้โหตัดมาดู ไป ร้อยห้าสิบแล้วยังไง สองสาม อุ้ยสวยสวย สี่ไปอุ้ย อื้อหือ เกือบหมดแล้วทุกคนเกือบหมดแล้ว ถ้าไม่เข้าอันนี้มีหมดนะ บอกเลย ไปโอ้ยคูณสอง อุ้ยเจมาสวยกับผักกาด เก็บทุกคนไปเคมาสวยงามเป็นเป็นวายครับ เชื่อมเหรียญต่อขอ A ด้วยอุ้ย J ด้วย ขอสิบมาสิบ A อุ้ยสวยดีครับสองร้อย ไปพันห้าครับ พันห้าครับ เอาเรื่องว่ะ เออแล้วแตกแบบนี้ก็ดีใจหน่อย ไป super mega win พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนะ อุ้ยเคมาสวยยี่สิบสี่บาทคูณเก้าสองร้อยสิบหกบาทสิบมาไหม อือหือ ไม่มานะครับผม ไป อืม สิบไปสี่สิบสี่บาท เออร้อยห้าสิบหกบาท อุ้ยวายมาสวย สี่ร้อยยี่สิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบนะ ผักมาขอผักมาต่อ ขอผักมาต่อเออ ร้อยสามสิบหกบาทเป็นมันวายซะ โอ้โหเชื่อมเจตัวเดียว บ้าไปแล้ว บิ๊กวินนะครับทุกคน ไปที่เท่าไหร่โอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาท mega win นะ อีกสี่ ครั้งสุดท้ายนะทุกคนนะ เคสวยเจมาเจมาอืม ไม้สุดท้ายนะ โอ้โหสิบไม่เข้า จบไปครั้งนี้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับทุกคน ไป ตอนนี้ยอดอยู่ที่ สามพัน นะ ขึ้นมา สามพัน แล้วขอกดไปต่อนะ ยังไม่เพิ่มไม้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักก่อน ดูเชิงก่อนนะทุกคนนะ อือหือดูทรงไม่เข้าอ่ะ สวยเคมาสอง เอมา สิบมาไม่มาว่ะ มาต่อ สิบมาสวย โอ้โหแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะ โอ้โหเกินไปแบบนี้ เกินไปไม่เข้า หมดไปสองร้อยแล้วยังไม่เข้าอีก คิวก็มาเชื่อมเหรียญต่อ เออ ไป ปรับไม้ เป็นสี่สิบนะทุกคนนะ สวยคิวมา สิบมา อือหือ มาต่อครับ มาต่อหน่อย โอ้โห สวยงามประกาศได้อยู่ โอ้โห เคมาเยี่ยม สามสิบสองบาท เอมาต่อ เก้าสิบหกบาท โอ้โห ไม่ได้โอ่งย่องสอง โอ้โห เสียดายว่ะ ตรงนั้นไป อื้อหือ โอ้ยแหลก ประกาศสวย คิวช่องสาม อื้อหือ เกินไปวะ ไม่เข้าเลยวะ ยังไงวะ หรือว่ารอเข้าฟิลิปปินส์ครับเนี่ย ยังไงวะ โอ้ยเคมาสวยสี่สิบแล้วก็เปลี่ยนเป็น โอ้โห เป็นเป็นเค สวยได้วาย โอ้ย เกือบแล้ว เกือบคอมโบต่อแล้วทุกคน โอ้โห ตอนนี้ขาดทุนเรื่อยๆนะ แม่งไม่ค่อยเข้าเลยวะทุกคน คิวมาสวย สวย สวยก็เฮียแล้วครับ เทมาเยี่ยม แปดบาทเฮียละเบสสี่สี่ ไป โอ้โห ยังไง อืม หลอกกูปะเนี่ย โอ้ย สวยดิ คิดว่ามาหลอกครับทุกคน โอ้โห เข้าเฉยวะ คิดว่ามาหลอกนะ กว่าจะเข้านะ รอหมดไปแปดร้อยเลยนะอุ้ยไม้แรกมาสวย โอ้ยขัดคิวช่องสาม โอ้โหมาหน่อยเพื่อน เออคูณสามไปก่อน คูณสามไปก่อนเพื่อน เจมา เอมาสิบ ห้าสิบบาทเองโอ้โห เรือโอ้ย ไวไม่มาเชื่อมเรือว้า เออเลยผัก ขอทุ่มเงินช่องสามวายก็ได้อุ้ยสวย ร้อยยี่สิบ ไปคูณเก้าพันแปดสิบบาทนะ โอเคครับทุกคน big win ไปครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบครับ mega win นะทุกคนนะ อีกห้าไม้สุดท้ายนะ บวกมาอีกเป็นหกนะ เอ้ยเคมาสวยอยู่สองพันคูณสิบสามไปเก้าร้อยสามสิบหกบาท เออ mega win ไปอีกแล้วนะอ้าวได้แค่ big win ทุกคน โอ้โหคิดว่าแต่ mega เออ จบแล้ว จบแล้วสองไม้ เออสวยคูณสิบห้าใบเจ็ดร้อยยี่สิบโอเคโอเคโอ้ยเคเข้าสวยพันหนึ่ง พันแปดสิบแปดบาทมา โอเคเยี่ยม จบฟรีนี้ผมเลิกเลยบอก ไม่เล่นละ พอแค่นี้ก่อนนะ โอเค โอเคครับ mega win ไปพันแปดร้อยแปดบาทนะ เอ้ยบวกไปอีกหนึ่งฟรี คูณไปอีกสิบเก้าอุ้ยเคน่ายังมาก่อนนะ ไม่ ยังไงยังไง โอ้โห โอ้โห โอเค จบรอบนี้ไปสี่พันนะ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผม อ๋อโอเคครับก็พอแค่นี้แล้วนะทุกคนนะ หกพันเจ็ดร้อย จากทุน เท่าไหร่วะลืม ห้าร้อยใช่ไหม น่าจะห้าร้อยแหละ ไปหากใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์อย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะทุกคน อยู่ใต้ description ข้างล่างนะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม